สวัสดีครับวันนี้ผมได้เดินมาถึงพวกรังอนุวแล้วนะครับ หรือเป็น monster อันตรายมากเพราะมันจะอาละวาดและทำร้ายผมนะครับ หรือเป็นงานที่โหดเหมือนกันนะครับเป็นงานที่ต้องใช้ความระมัดระวัง ดูครับเห็นไหมครับ ผมก็ต้องโจมตีมันก่อนไม่เช่นนั้น ผมจะโดนมัน กำจัดครับเพราะมันจะโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ กำจัดไปแล้วหนึ่ง ตัวต่อไป มา โอ้มาแล้วลบ นี่ โดนแช่แข็งเหรอเร็วเป็นล้านปี มา กำจัดไปแล้ว ตัวต่อไป เอานี่แหละผมจะไปเอาไข่มัน งานที่โคตรยากโอ้ไม่งั้น ต้องวางแผนดีๆนะครับ ไม่เช่นนั้นคนจะถูกมันลุมฆ่าขย้ำเห็นไหมนะครับเหมือนที่ผมแต่ถ้าว่า ผมเรียนวิชาหอกมาแล้วผมต้อง มีความสุขุม ความอึด ความมุ่งมั่น เอาชนะมัน มา มา กำจัดไปเคลียร์ ตอนนี้โอ้ ดูสิมันจะมาก่อนผมไหมอ่าโชคดี เอาละมา ย่าอ๋อ ชัวร์ ไปละ ผมไม่สนอดีต มา โอ้มันจะมาลุมแล้วนั้นผมต้องกำจัดตัวนี้มันก่อน มาสตันไปเลยครับ มา เจอใครโอ้ยชิด โดนลุมแล้วครับ เอานี้ต้องเอาชนะมัน เดี๋ยว ดูสิโอเค เซฟ เอานี้ เอาชนะมัน ไปแล้ว เอานี้เหลืออีกไข่สองฟอง เอ้ย ชอ มา เคลียร์ เอาละ ชอ อ๋อ พวก ตัวนี้ ถ้าไม่กำจัดผมมันก็มากำจัดผมก่อน ตันอ่าอันนี้มันปล่อยน้ำแข็งไม่ออกแล้ว เออ มา เอ๊ะเอานี้ มันอยู่ไหนแล้ววะ ใจเย็นๆใจเย็นๆ อ๋อเข้าไปในถ้ำ ใช่ไหมอ้าวผมหลงทาง ตรงนี้ผมก็ต้องรีบเพ่นแล้ว เอ๊ะ มันอยู่ทางไหนเนาะ เอาละ นี่จะมาลุมผมเหรอ เร็วไป มา เอาละครับ ตอนนี้ หาทางขึ้น รอมาที่ถ้ำก่อน อ่าใจเย็นๆหาวิธี มา มา อย่า ต้องตั้งสติเอาละ กำจัด เจอแล้ว ใคร มาผมต้องล่อมันให้มา อยู่ห่างไกลแล้วก็ กำจัดมัน เมื่อมันจะปล่อยแข็งผมก็ทำให้มันสตันก่อน เจอไข่ฟองต่อไปแล้ว ตอนนี้ อ๋อ หลงทางหน่อยนะครับไม่ใช่ นี่ผมเพนก่อนครับตอนนี้ผมต้องไป หาไข่ นี่ถือว่าเป็นช่วงเวลาวิกฤตหนึ่งหนึ่งครับ เพราะว่าหลงทางนะครับ ผมแล้วเป็นนักผจญภัยมือใหม่อย่างผม เอาละ กำจัดโอ้คราวนี้โดนลุมแล้วครับเป็นอะไรที่สนุกมาก สนุกมากเออ คราวนี้ลุมแล้วครับต้องใช้ความสุขผม ต้องเอาตัวรอดจากพวกนี้มันได้จงได้ เป็นงานที่ยากลำบากจริงๆเลยครับ สู้โดยไม่หยุดเลยนะครับตอนนี้ เป็นสมและเป็นงานที่ยากจริง เอาละครับไข่อันสุดท้าย ในที่สุด ภารกิจของผมก็สำเร็จ ที่เหลือก็ เพ่นแล้ว พระเจ้าค่ะ เพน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 